โอเคค่ะคุณผู้ชมแอนแอน มาเบิง น้ำปลาแดกปลาร้านัวๆน้ำปลาร้าสมุนไพรน้องสา เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย มา กินตำบักหุ่งกินลาบกินก้อยกินยำ น้ำปลาร้า สูตรเด็ดสมุนไพร บำรุงและบำบัดได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อสุขภาพทั้งนั้นค่ะปลาร้าต้องทำเอง ใส่ใจ คนในครัวเรือน ด้วยฝีมือ เสน่ห์ปลายจวักนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะ พาคุณผู้ชมมวลมวล มาจ้า มาเบิงปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว ปลาร้า ต้มสมุนไพรนะคะ ปลาร้าน้องสาทำเอง ห้าปีนี้จ้าคุณผู้ชมจ๋าใส่ตำบักหุ่งใส่ลาบใส่ก้อย ใส่ป่นใส่แก้ว ได้เบิดพี่น้องจ๋า สูตรใครสูตรมันนะคะแต่สูตรน้องสารับรองว่าเจ๋งรสแซ่บที่ฝีมือ เสน่ห์ปลายจวักคนๆนัวๆเลยจ้า โอเคจ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าน้องสาวคนเก่าคนเดิม Hi everyone, how everyone doing? Hola, cómo estás? หนิงห่าวสมาลาคมแขวข้องอาสุกเสมอมันเสมอมันเครือไหม ความเก็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มีเด้อพี่น้องสุขุสุคนบ้านเฮา พอกันอีกแล้ว เสียงแจ้วแจ้วน้องสาริกาพลัดถิ่น จากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณเสียงแคน ดินแดนบ้านเกิด มาเจอจรัสเซอร์เวอร์อยู่อเมริกานี่แหละพี่น้องเลย มื้อนี้อากาศก็ดีกะแจ่มพี่น้องจ๋า สิไปลงสวนเก็บผักสมุนไพร ไปใส่ต้มน้ำปลาแดกให้นัวๆไปตามน้องสาไปลงสวนกันจ้าคุณผู้ชม ไป ของมีวิตามินพี่น้องจ๋าของสำคัญของคู่กันแต่ไหนแต่ไรมาพ่อประทำเอาใบขาบกระถินแก่ๆได้ลูกว่าซั่น เพราะว่า มันสิเจ้าค่อยเจ้าค่อยสิมีวิตามินใบแก่ๆให้มันสีเขียว เอาไปใส่ต้มปลาแดกพี่น้องจ๋า ได้กำบักยางหนึ่งแล้วพี่น้อง บาดนี้ก็สิมาเอา ว่านรางจืดพี่น้องเอารางจืดไปใส่น้ำเพราะว่าเขา จะเป็นราชาแห่งขับสารพิษทั้งหลายทั้งปวงนะคะ นะคะ ปลาแดกกันในหน้า ปลากันในหนอง ในนาปลาในหนอง เอาเอาใบขาบแก่มันเด้อลูกมันจะค่อยมีวิตามิน เพราะว่ามันสีเขียว คิดว่าน้องสาวว่าพอแล้ว ได้แล้วได้กระถินกับว่านรางจืดไปไปเอาอย่างอื่นกันจ้ะ บัดนี้มาเอายานางพี่น้อง ยานางกันในสวนเจ้าของนี่แหละพี่น้องเอ้ยปลูกไว้สามเครือ มันตายพี่น้องจ๋า มันหกก็ขึ้นมา น้องสาเฮ็ดน้ำสมุนไพรดื่มทุกวันจ้ะ ทั้งต้มทั้งทำแบบสดนะคะ แบบน้ำคลอโรฟิลสีเขียว ราชาแห่งสมุนไพรทั้งหลายทั้งปวง เป็นยาอายุวัฒนะ ใครอยากรู้สรรพคุณเข้าไปดูในช่องน้องสาได้เลยนะคะ สรรพคุณของย่านาง สมุนไพรย่านาง ใบเตย หอมหอมเป็นสมุนไพรชั้นเลิศเหมือนกันนะคะ อยากรู้สรรพคุณเข้าไปดูในช่องน้องสาได้เลยนะคะ สีบำรุงหัวใจได้ด้วยนะคะ ทำให้เลือดไหลเวียนในร่างกาย หลับผ่อนคลายสบายนะคะคุณผู้ชม กลิ่นหอมของเขา เขามีสีเขียวคลอโรฟิลสูงนะคะ ใบเตย Angel Grass นะคะ หญ้าเทวดา หญ้าปักกิ่งนะคะ เป็นสมุนไพรชั้นเลิศ เป็นยาอายุวัฒนะ ต้านไวรัสได้ด้วยนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ เขาต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีนี่แหละจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เคล็ดลับพี่น้องจ๋า ผักขาผักชะอมต้มน้ำปลาร้านัวๆ สมุนไพรสารพัดประโยชน์จ้า ทีนี้ก็จะมาเอางานงอกหรือพญาวานอนนะคะ เป็นยาสมุนไพรชั้นเลิศ ใครอยากรู้สรรพคุณเข้าไปดูในช่องน้องสาได้เลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยสมุนไพรในสวนน้องสานะคะ หาง่ายๆ สรรพคุณนานาประการ สารพัดประโยชน์ บำรุงสุขภาพและพลานามัยด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้าน ไปตามน้องสาไปต้มน้ำปลาแดกปลาร้าสมุนไพรกันจ้า มาดูส่วนผสมที่น้องสาจะพามาทำน้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆมื้อนี้ค่ะพี่น้องจ๋า พระเอกเราเลยค่ะ คือปลาร้า ปลาร้าอันนี้ห้าปีแล้วนะคะ คุณผู้ชม ปลาร้าทำเองนะคะ ส่วนผสมก็มีกระเทียมทับนะคะ และก็หอมหัวใหญ่พา ผงปรุงรส น้ำมะขามเปียกแช่ไว้ และก็น้ำตาลปิ๊บ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ และสับปะรดหรือว่าหมักหนัดกะปิ แอนแอนที่สำคัญนะคะ ผักสมุนไพรที่น้องสาเก็บในสวนเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีใบเตย ยาปักกิ่ง Angel Grass และก็ใบยะนาง ราชาแห่งสมุนไพรทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า งานงอกหรือพญาวานอน นี่ก็จะเป็นว่านลางจืดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักขาชะอม ใบกระถินนะคะ อากะสิใส่ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงลงไปในหม้อ กระเทียมลงไป หอมหัวใหญ่ มะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส สมุนไพรทั้งหลายทั้งปวง ยานาง เตย งานงอกพญาวานอน ว่านลางจืด Angel Grass ใบกระถินพี่น้องจ๋า ผักขาชะอม ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายทั้งมวลลงไป น้องสาสิขวมไหปลาแดกลงโลดบาดนี้พี่น้อง ขวมไหปลาแดกลงไป ทีนี้เราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างลงไปตั้งไฟ ต้มจนว่าปลาแดกเหลือแต่ก้าง เอามาตั้งไฟเลยพี่น้องบาดนี้ น้ำล้างไหปลาแดกใส่ลงไป บาดนี้กะปิ กะปิดีบ้านเรานะคะ บ้านเราเด้อพี่น้อง เห็นบ่บางอย่างถ้าเรากินลาบกินก้อยเราก็ไม่กินหวานไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ นั่นแหละ น้องสาถึงปรุงแบบธรรมชาติ บ่เติมน้ำเติมหยังทั้งสิ้นเดี๋ยวน้ำมันก็สิออกมาเต็มพี่น้องจ๋า น้ำในปลาแดกเนี่ยสิออกมาเองมันก็สินัวๆ ปิดฝาไว้ให้เขาเดือดแล้วให้ก้างปลาร้าเปื่อยๆ มาเบิ่งบาดนี้พี่น้อง น้องสาต้มไฟอ่อนๆไว้ชั่วโมงนึงแล้วพี่น้อง ไม่ต้องใส่น้ำเห็นไหมคะ ต้มไปเดี๋ยวน้ำมันก็ออกเอง ได้แล้วพี่น้องจ๋า น้องสาก็สิปิดไฟ ปล่อยให้เขาเย็นนะคะ น้องสาก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ เห็นไหมคะ น้องสาก็มาจัดแจงแยกสมุนไพรออกแล้วนะคะ ก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ ได้น้ำปลาร้าสมุนไพรข้นๆพี่น้อง โอเคจ้า เตรียมไปกรองใส่โหลกันจ้า คุณผู้ชม มาจ้าคุณผู้ชม ขอข้าวกดโหลไปกินจ้าพี่น้อง แซ่บๆนัวๆ เสร็จไปแล้วโหลหนึ่ง เราน้องสากรอกให้เสร็จนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอันว่าได้แล้ว น้ำปลาร้าสมุนไพรน้องสานะคะ ที่สำคัญนะคะ ปลาร้าต้องเป็นปลาร้าที่ทำเองนะคะ ถึงจะเข้มข้นและมีคุณภาพนะคะ เราทำเองเชื่อใจเราเองนะคะ ไม่มีสารปนเปื้อนนะคะ ปลาร้าไหนี้ห้าปี โอเคนะคะคุณผู้ชม น้องสาอยากให้คุณผู้ชม มีแต่ความสุข สนุกสนาน คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อ่ะคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง หวังสิ่งใดขอให้ได้ดังหวังนะคะ เอาหลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โชคหายจะได้มาพัน ม่านหายจะได้มากำกายบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ I wish everyone healthy and success. Get everything you want that your heart desire. รักนะคะทุกคน Love you. แล้วพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Bye bye. See you guys next time.